นี่ไง
ก่อนไปเที่ยวก็มาทักทายแมวทั้งสองตัวก่อน นินจากับอูมี่ ตัวดำชื่อนินจา ตัวลายชื่ออูมี่
Oh, mais what you do? You show me your asshole.
We don't have water.
Pas trop ce genre de réflexion.
ไปไหน
C'est ça là? Ça c'est mon.
C'est ça.
Bah, อิตาลี.
และไป ไหน
Ça vous dit ou pas de faire ça? D'aller à Pigna?
Bah ouais, c'est mieux que Cap DaiU, là, j'en ai marre de Cap DaiU.
<laughs> Moi, je mets Pigna, c'est à une heure. Oui, j'y vais, hein.
วันนี้เราก็จะไปอิตาลีที่พิญญา Liguria พวกเราวนหาที่จอดรถไม่ได้ แอนนาเลยลงไปถามคนแถวนั้น
Ouais, c'est bien aussi, hein.
Prenez votre petite veste, non?
Ouais, ouais, moi je prends ma veste.
On s'en fout, là, si tu veux.
Là, le village, il est beau là.
Village. We will go there.
C'est sympathique quand même. Bah quand même, on se fait un resto de Pâques, on est obligé.
Hmm.
เรามาที่นี่เพื่อจะมาทานมื้อเที่ยง แล้วก็จะไปดูน้ำตกต่อ
Want to try?
I
แต่คนในพื้นที่บอกว่าซีซั่นนี้ไม่มีน้ำเลยไม่มีน้ำตกให้ดู
Mm.
เราเลยเดินเยี่ยมชมรอบๆแทน เมืองนี้เป็นเมืองเล็กๆ ก็ไม่มีอะไรมาก เราเล่นมุกตลกกันว่าเนี่ยเจอแล้วน้ำตก
Waterfall.
แวะถ่ายรูปสักหน่อยเดี๋ยวเขาหาว่ามาไม่ถึง ตอนมานั่งอยู่ข้างหลังแล้วเมารถ พอขากลับเขาเลยให้มานั่งอยู่ข้างหน้าแทน
It's a lovely place.
ซื้อของไปทำบาร์บีคิวกินกัน
Sorry, it's not I was.
และแอลกอฮอล์
So the collar.
Ouais, ouais, bah ça va.
C'est
Bah ouais, mais bon, on a quand même la
Ampero.
Il est pas mal, hein, celui-là.
ช็อปครั้งนี้หมดไปทั้งหมดเกือบสาม ร้อยยูโร
On aurait dû aller dans ma grotte, c'était super bien.
ฟิลิปกระเป๋าเบาเลย
Voilà.
C'est quoi ta grotte?
Ben,
กลับมานั่งข้างหลังเหมือนเดิมเพราะว่าหายเมารถแล้ว และมีคนแอบหลับ